สวัสดีครับลูกเพจที่น่ารักทุกท่านพบกับพวกเราทีมงานล่าลุยหลอน
สวัสดีครับลูกเพจที่น่ารักทุกท่านพบกับพวกเราทีมงานล่าลุยหลอน
เข้ามาแล้วผมทำตามกฎกติกาในการรับชมในค่ำคืนนี้
ขั้นตอนที่หนึ่งห้านชสุวิชา
แชร์หน้าเฟซตัวเองหนึ่งแชร์สองแชร์หรือสามแชร์ก็ได้ครับนะเปิดสาธารณะให้เราด้วย
ขั้นตอนที่สองครับ
มีเพื่อนแท็กเพื่อนเข้ามาดูหรือมีกลุ่มผีแชร์ลงกลุ่มผีของกลุ่มนั้นบางกลุ่มมันขออนุญาตแอดมินเขาด้วยถ้าไม่ขออนุญาตเนี่ยเขาจะไม่อนุมัติโพสให้เรานะครับ
ขั้นตอนของเราในสถานที่ในค่ำคืนนี้ดีกว่านะครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
แม่งแม่งแดกเป็นนกแก้วเลย
วันนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรกันยังไงบัสเล่าให้ลูกเพจฟังหน่อย
อ่า
อ่านะครับอ่าวันนี้นะครับเราอยู่กับสถานที่ที่เรียกว่า เป็น โพรงอ่าเป็นเหมือนเป็นป่าทางในป่าจริงๆอ่ะมันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแต่ทางเดินอ่ะเขาเรียกบ้านนางรำมัน
ทางเดินป่าทางเดินเนี่ยอืม
อืม
ต้องเข้าไปลึกมาก
โอ้หลายเป็นสองสามกิโล
จริงๆเรามาทุกครั้งเนี่ยเอาเอาเอาไงเลยวันนี้ตั้งใจที่ที่จะไปเข้าบ้านแหละแต่ทางเดินอ่ะค่อนข้างที่จะไกลและลึกมากปรากฏว่ามันจะมีบ้านหลังนึงที่เขาเคยเป็นนางรำเป็นลิเกจำได้ไหมที่เราเคยไปอ่ะจะมีรูปถ่ายที่เป็นนางรำอยู่ตอนนู้นนานแล้วใช่
อืม ใช่นางลงนางรำชุดไทย
อืม
แต่ปรากฏว่า ระหว่างที่เราเดินทางเวลาเราจะเดินเข้าไปเนี่ย เอ่อมันค่อนข้างที่จะมี
บางทีก็น้ำท่วมด้วย
เหมือนมี อะไรนะนางรำอยู่ข้างทางที่มันเคยเหยียบแล้วเจ็บตีนอ่ะเออมี
อืม ขาซ้นเลยตอนนั้นเนี่ย
มีนางรำอ่ะ
อืม
มีศาลพระภูมิเนี่ยอยู่ข้างแต่ศาลพระภูมิเนี่ยพี่ก๊อตพังไว้เรียบร้อยแล้วตอนนั้นนะครับมีศาลพระภูมิอยู่เออศาลพระภูมิมีนางรำอยู่ข้างทางเยอะแยะมากมายก่อนที่จะเดินไปบ้านหลังนี้ปรากฏว่า
อืม อืม
เอ่อระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยเราพบเจอกับดวงไฟในปริศนาซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับบางคนก็เรียกว่ากระสือบางคนก็เรียกว่าผีโพง
อืม
ใช่
วันนี้เราก็เลยกลับมาพิสูจน์กันอีกรอบหนึ่งว่าเนี่ยมันจะเจอหรือเปล่าแล้วก็เคยมีชาวบ้านครับตอนนั้นเราเปิดไลฟ์แล้วมีชาวบ้านขับรถมอไซค์เข้ามาทางนี้
อ่า
ผ่านไปนู้น
อ่า
เป็นป้าแล้วก็หายกลับไปเลยเพราะว่าถ้าตรงไปสุดทางจริงอ่ะเป็นทางตัน
ไม่มีทางออก
จำ จำครั้งหนึ่งที่เราเคยเอากบมาล่อไหมแล้วมันกินไส้กินอะไรไปเลยหมดเลย
ใช่ตอนนั้นเราเคยเข้าเนี่ยก็บ้านหลังนั้นแหละที่เราเคยเอากบเอาอะไรเข้าไปล่อ
เออ
แล้วปรากฏว่ามีดวงไฟเนี่ย
มันฉีกกินเลยอ่ะ
วิ่งเข้ามาชนกล้องแล้วก็เหมือนฉีกอ่าเศษกบเศษอะไรเนี่ย ที่เราเอามาล่อไว้อะเป็นชิ้นชิ้นอะไรมาล่อไว้ก็เลย เห็นคือหลายคนเห็นเยอะเลยว่าเป็นดวงไฟวิ่งเข้ามาชนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเราจะเจออะไรไหมนะครับเราไม่รู้นะครับเพราะนั้นพิสูจน์ไปด้วยกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะ
อืม ไป
ฮัลโหล
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาต
อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
เฝ้าให้เพราะว่ามันรถไม่มีใครเฝ้า
ไปกัน part เดียวเลยแล้วกัน
พันเดียวเลยให้ตัวรถเฝ้าเฝ้าที่รถ
ใช่ โอเค
เพราะไม่มีใครเฝ้า
เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดเลนส์กล้องแป๊บนึงนะครับ
เองก็ได้
ไป นกไปเฝ้ารถไว้ไปพวกเราลุย
เดี๋ยวไปดูว่าแล้วถ้าถ้าเราเดินเข้าไปได้ที่แบบ ถึงในตัวบ้านเราก็จะเดินให้ละกันนะต้องบอกว่ามันไกล
อ่า
มันไกลมาก
จริงๆไกลจริงๆที่
ใช่ปะนั้นเราลุยกันเลยดีกว่าก่อนเข้าเฮ้ยสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะดวงวิญญาณที่อยู่ในณสถานที่อย่างนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นอะไรตายก็แล้วแต่จะนู่นนี่นั่นตายหรือจะว่าจะโคตรพ่อแม่มึงตายขอให้ท่านได้ออกมาสัมผัสกับพวกเราด้วยเถอะครับสาธุไอ้สองตัวนี้อยากเจอครับ
ใช่กูอยากเจอมึงอีก
มึงด้วย
ว้าย
เอ้ยไอ้อะไร
ซ้อมซ้อมเฉยๆซ้อมเฉยๆ
เหี้ย ซ้อมอย่างเหี้ย
มึงซ้ำแล้วกู กูสะดุ้งเลย
ไปสองร้อยกว่าท่านตรงนี้ฝากแชร์ขอสี่ร้อยท่านได้ไหม
เออแชร์หน่อยแชร์หน่อยเร็วเร็วเร็ว
ห้าร้อยท่านก็ได้ไปแชร์ไปทุกคนไปวันนี้ผมบอกเลยว่า ผีไม่ได้แดกผมหรอกผมมากันสามคนอ่ะ
เพราะว่าเรากินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่เดี๋ยวแม่งเจอนี่อย่างนี้เลย
ก็ขอบคุณกระถิ่นไปแล้วเฮ้ยแต่แม่งมันจริงนะใจ
สัตว์ มาผงผีไม่มีจริงอ่ะคนตื่นทำกูดูมาเยอะกูบอกเลย
แล้วทุกคนดูนะ ทางอ่ะแม่งต้องเดินแบบอย่างลึกอ่ะลึกมาก
เนี่ยมันลึกมากนะเว้ย
ใช่ไปไกลเลยอ่ะอีกไกลเลยอ่ะ
ไปงั้นเรารีบเดินเข้าไปเพื่อเราจะเจอ
เฮ้ยอะไร
อ๋อเสียงเพลงนอก
สีขี้อ่ะนี่
เจหลอนนะเนี่ย
ไม่ได้หลอน
มึง มึงเลิกดูดได้แล้วนะ
เดี๋ยวนี้มึงเติมอ่ะเติมตลอดเลย
มึงไม่ห้ามกูอ่ะ
กูได้นั่งดูดด้วย
เออ มาเลย
เฮ้ยอย่า
มาเลย
มาเลยมาเลยสัตว์เอ้ย
มาเลยนี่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 สัตว์
จะปลอดภัยแน่เพราะว่าไปนี่ไปสามคนเฮ้ยอะไร
อุ้ยอุ้ย
อะไรอะไร
อะไร มีอะไรมึงพูดเลย
ใคร
ใครวะ
ใครเป็นคนก่อเรื่อง
ใครก่อเรื่องคืออะไร
ใครก่อนเรื่องอะไร
ไอ้เหี้ยเสียงของคนเดินตามในป่า แมลงแมลงทุกสิ่งเกิดได้มีเหตุปัจจัยมีเหตุผล
มันเออ สัตว์ สัตว์
ผมมึงดูเยอะเนี่ย
เออ สัตว์
ทุกสิ่งเกิดได้เกิดเกิดด้วยมีปัจจัย
ใช่
เออสัตว์
ไม่มีปัจจัยมันเกิดไม่ได้
ใช่
เออสัตว์
บางคนไม่มีปัจจัยทำไงไม่มีกินไม่มีแดกบางคนคิดอะไรไม่ออกเอ้ยลองหลับตาดูแล้วมึงจะรู้ว่าโคตรมืดเลย
อ่า เออว่ะมืดจริงอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูงง
เอ้ามึงหลับตาดิมืดไหมล่ะไอ้สัตว์กูพูดผิดไหม
งง เออมืด เออไม่ผิด
วันนี้จะท้าให้ถึงเต็มที่เลยวันนี้กูบอกเลยออกมาเถอะ
เออ
ขอให้ทุกคนช่วยกันแชร์ไปขอกำลังใจเท่านั้นแหละ แชร์ไปทุกคน
นางรำจ๋า อารุวิญญาณจ๋าที่อยู่ที่นี่ออกมาเลยนะจ๊ะวันนี้มาสามคนอยากพบอยากเจออยากเห็นหน้าตาจะจิ้มลิ้มน่า
จ๋า
เฮ้ยนี่เอ้ย
รักแค่ไหน
เฮ้ยมึงมองต่อแถวดิ มองแล้วใต้มองขาดิ เออ เนี่ยโบราณนะบอกอะ แต่กูกูก็ไม่รู้นะโบราณเขาคือใครอะ หุยนายเฮียไปคนน่ากลัวเลยสัตว์ เอายัง
เอา
เอาเอายัง
มึงจะ
ไม่มึงไม่ไม่มึงมึงมึงขี้โกง
ทำไม
เออมึงไม่ได้มองนะ
มึงไม่รอดไอสัตว์ต้องสามคน
เออ
ก็นี่ไงก็รอดก็นี่ไง
มึงตั้งกล้องเลย
เออกล้องมันตั้งได้เอาเลย
นี่เลยยืนสามตั้งกล้องเลย
เออ
ยืนสามคนเลย
เออเนี่ยเวรกรรมกูบอกแล้วเวรกรรมมีจริงมึงให้กูมองรับตาสองขา
เออ ไอสัตว์ มึงจะมาคนเดียวไม่ได้หรอก
กูบอกแล้วเวรกรรมมีจริง
ไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้สัตว์
มามาต่อแถวดิ
อ๋อที่มึงเข้ากลางเลย
เฮ้ยมึงก็ไปแถวเดียวกันเลยดิควาย
อ๋อ
เออ เอายัง
เอายัง
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยเจไอ้สัตว์ฝั่งนู้นมึงมองฝั่งนี้ก็เห็นกูดิ ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์รู้มากไอ้เหี้ยมึงไม่มองไอ้ฝั่งนู้นแหละ
ไอ้เหี้ย เออ อุ้ยเสียงระนาดอุ้ยอุ้ยเสียงระนาดเฮ้ยไอ้เจเสียงระนาด
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไอ้เจ
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งหยุดหยุดหยุดสติเหี้ย
เฮ้ยเสียงระนาดมันยังไงวะ
เฮ้ยฝนตก
เฮ้ยเขาเขาเขาเปิดหมอหมอลำหรือเปล่า
สติไว้ก่อนนี่อย่าวิ่งนี่
เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
แต่เมื่อกี้เสียงระนาดข้างในเลย
เออ
ข้างในเขามีแต่วง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เสียงเพลงอย่างนู้น
เอออันนี้เพลงสตริงไอ้สัตว์อันนั้นเราเสียงระนาดเลย
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
ใครอะ
ใคร
ใครเจไม่มีใคร
กระถินเต็มเลยเหี้ยผีกระถินนั่งไอสัตว์
เฮ้ย นี่ ไอเสียงเนี้ยแยกไปก่อนนะ
อ่า
แต่มันมีเสียงอะคนเดินตามมาที่เป็นเป็นเหยียบพื้นเงี้ย
ดูดีๆไอเหลี่ยมหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นเสียงเดินเลย ไม่น่ามีอะไรหรอก
ไม่มีมั้ง
สัตว์หรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก
อาจจะเป็นสัตว์ไงสัตว์ในป่า
ก็ระวังไว้ก่อนกลัวไว้ก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงนั่นไอ้สัตว์เอวหิ่งห้อยกูตกใจเลยหิ่งห้อย
แมงงองแงง ไปเข้าไปอีกไกลเลย
ไป
สามร้อยกว่าท่านตรงนี้แชร์ขอห้าร้อยท่านทุกคน
ฝากคนด้วยแชร์หน่อยนะวันนี้สมัครเติมมาสิบรับมาสิบไปเลยนะครับผม
ครับผม
เหี้ยเจที่โกงตลอดเลยเหี้ยเนี่ย
ไป ตอนไหนวะ
เมื่อกี้ไอ้สัตว์ก็ให้หันไปทางนู้น
ไม่รู้เรื่องเลย
ตอแหลจริงนะมึงเนี่ย
ดงกระถิ่นเลยนี่หว่า
เออ
โอ้ยแม่งโคตรเงียบเลยอ่ะ
วิญญาณ ผี
อันเนี้ยทางยังโอเคแต่เข้าไปข้างในแม่งเริ่มไม่มีทางแล้ว
สัมภเวสี ถ้ายังอยู่นะออกมาพบให้เจอให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างอะไร
มึงไปเดินข้างมันสิเฮีย
เหี้ยกูมองอยู่
เราแม่งวัยรุ่นยุคใหม่เว้ยเราต้องไม่กลัวผีเว้ย
ไปเดินบางเฟรมมันไอ้เจเฟรมบางห่างก็ได้ไม่เดินสามแม่งเต็ม
เออ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมึง
เฟรม เอาเอาเอายิงให้เอาฝั่งไหน
กูว่าเติมห่างแล้วแต่ที่นี่ห่างเกินไป
ไอ้สัตว์เอ้า
เอาฝั่งไหน
เดี๋ยวกูดูเฟรมเอง
เปล่าเดินฝั่งนี้นะมึงกล้องทางนี้
อ่ะ
เออแล้วจะเห็นหน้ากล้องมาแล้วไอ้สัตว์
ไม่เห็นไง
ควายเอ้ย
ไป ดวงวิญญาณสัมภเวสีที่มึงอยู่ที่นี่ช่วยออกมาหาพวกกูหน่อย
เออ
กูสามคนมาเยือนพวกมึงแล้ว
ใช่
เฮ้ยทำไมวันนี้ทางมันแปลกๆวะ
เออเอ้ยจริงๆมันรกกว่านี้ป่ะ
ใช่
แต่กูรู้สึกว่าเปลี่ยวๆมากเลยตอนนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่ง มีเสียงอะไรเสียงคนคุยกัน
ใครมาคุยเหี้ย
แค่
กูจะรู้ไหมล่ะเฮียกูไม่รู้จักเขา
นี่ในป่าเลยนะ
นายพรานมั้งเขาทรงสายคงมานั่งห้างอะ
ยา นั่งข้างไม่เป็น
มีเหี้ยอะไรห้างอ่ะป่างั้นมึงเอาอะไรไปห้าง
นั่งบิ๊กซีก็ได้
มันไม่มีบิ๊กซีมันเป็นป่า
ไม่นั่งก็ได้
เออดีมาก
ไอ้ยังยอมง่ายด้วย
กูยอม กูเกลียดเถียงกับมัน
อยากพบอยากเจออยากเห็นออกมารับบุญหน่อยเร็วจิ๊กกู้จิ๊กกู้
เอาบุญมาส่งเอาบุญมาส่ง เอาบุญมาส่งครับมารับบุญหน่อยครับ มาเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไร
สัตว์เอ้ย
อะไร
แม่งอีกแล้วเสียงคนเดินตามกูอีกแล้วมึงด่ามันดิ
มาเดินตามน้ำเพี้ยอะไรมาเดินหน้ากล้องนี่มา
เจไม่มี
เออ
ขยันตามจริงเลยไอ้สัตว์
ไปเดินกับพวกมันนู่น
เออ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยมึงเดินข้างหลังกูเขาจะเห็นมึงไหมล่ะ
เออ
เออ
เหี้ยนี่ใจเขาใจเราดิวะ
เออไอ้ควาย
ให้กูเดินตามหลังมึงมึงก็ระแวงมั้ยล่ะ
เออ
ใช่
ผีเหี้ย
เวรกรรม
ไม่มีมารยาทเลยแม่ง
เวรกรรมทั้งนั้น
เขาลบกันหน่อยดิว่ามารยาทอะมนุษย์เท่าเทียมอะ
ไอ้เหี้ยเขาไม่ใช่มนุษย์ด้วยดิ
เออนั่นแหละเหมือนกัน
อะไร
อะไร
ได้ยินเสียงคนเดินเหยียบใบไม้ตรงเนี้ย
ใช่ป่ะมึงได้ยินแบบกูแล้วใช่ป่ะ
อ่าเนี่ยพี่บอกมาหน้าให้ให้มันมาหน้ากล้อง
เออนี่กูได้ยินแล้ว
พิซซ่ามาส่งครับ
มันมาเนี่ย
ซ่าเหี้ยอะไรตอนเนี้ย
คอมเมนต์เขาบอก เฮ้ย
วิ่งอ่ะ
โอ้ย เจ๊ได้ยินแล้ว
ไอ้วะ
ได้ยินป่ะ
ได้ยินแล้วเสียงเดินในป่าเลย ตรงนี้เลย สัตว์ สัตว์แหละ
ไม่ใช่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 สัตว์
เป็นไร
ผี
วิญญาณ
โคตรระแวงเลย
สัมภเวสี ผี หากท่านอยู่ ออกมา ให้พบ ให้เจอ
เฮ้ย แป๊บนึง
ใช่ไหม
อะไรแวบๆวะ
เฮ้ยข้างในมีมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ปะ
เอออัดไฟไปเลยอัดไฟไปเลย
แค่อัดอยู่นะ
นู่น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 
ไหน
เปิดสุดแล้วนะ
นู่นนู่น
เฮ้ย
เจ
เฮ้ยไฟท้าไฟนี่หรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แป๊บนึง
เปล่า
ไฟทาง
เฮ้ยมึงลองดับไฟดิ
ไฟเสาอะ
เอาไฟลงดิ
เอ้ยทำไมเสาอยู่ต่ำจังวะ
ใครอะครับ
ซูมไฟดิไอ้แบงค์อัดไฟไปดิ
เสาอยู่ต่ำจังวะ
อัดไฟค้างไว้เลยอัดไฟค้างไว้เลย
หายหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
เนี่ยกูอัดกูอัดไฟค้างเลยเนี่ย
แป๊บนึง
หายไปแล้ว มันอยู่ในเป็นป่าเลยนะตรงนั้นน่ะ
เหมือนไฟท้ายมอเตอร์ไซค์แต่
แต่กูยังไม่ได้ยินเสียงรถเลยเนี่ย
ไอ้เชี่ยมอมอเตอร์ไซค์มันไม่สูงขนาดนั้น
ทุกคนตอนนี้เราบอกว่ามันไม่มีทางหน้าเป็นทางตันเลยนะถ้าเดิน
เออ
ตรงๆอ่ะไม่สามารถที่จะรถมันจะผ่านได้นะ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ก็สบายใจแหละ
ไอ้เหี้ยแต่มันลอยสูงนะเมื่อกี้ มันลอยสูง
ไม่ มอไซค์ก็ไม่สบายใจใครมันจะเข้าไปพี่มันเป็นทางตันแล้วข้างในมีแต่ป่ารกๆ
เชื่อไม่ทัน
เนี่ยตอนนี้คอมเมนต์เห็นเต็มเลย
ใช่
เออไม่ตลกแล้วเนี่ยกูเริ่มเครียดแล้วเนี่ย
กระสือกระสือเหรอพี่ตี
ไม่แต่ปกติก็ได้ไหม
กระสือ
มึงจะเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะมึงมึงกล้าเข้าฝันพี่ตีกูปะไหล่สัตว์เอาปะล่ะ
ใครวะ
นี่ไงพี่ไทเกอร์บอยกูไง
มึงนี่ขยันไปส่งหาเรื่องให้เขาไอ้เหี้ย
อ๋อ
อ้าวพี่กูอะทำไมอ่ะมึงเก่งกิมเข้าฝันพี่กูเลยเออมึงตามมึงตามพี่กูกลับบ้านเลย พี่เดี๋ยวส่งแมปให้มันด้วยนะพี่ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยใครเด้อ
อะไรอะไร อะไร อะไร อะไร
เจมพากูหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ท้าแล้วก็ตกใจเล่นอะไรสัตว์เอ้ย
อุ้ย
เนี่ยมึงมึงเรียกเขาอะ
มึงเป็นอะไร
อู้ตายตายคนลุก
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
อุ้ย
เฮ้ยอัดไฟไปเลยอัดไฟไปเลยกูอยากเห็นชัดๆไอ้เหี้ยอัดไฟไปมันยังไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
แล้วอ่านแล้วเนี่ย วิ่งไปดูไหม
เฮ้ยไป ไป
ไปเข้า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 ไปเร็วเร็ววิ่งเร็ว
บวกเลยบวกเลยเออ
วิ่งเร็วเออเฮ้ยเฮ้ยไอ้แมนมาเร็วเฮ้ย
บวกวิ่งวิ่งไปหามันวิ่งไปหามัน ไป
เฮ้ยเร็วดิเร็วเร็วเดี๋ยวแม่งหายเร็วเร็วเดี๋ยวแม่งหายเร็ว
ที่อื่นเขาวิ่งหนีวิ่งเขาใส่แม่งเลย วิ่งเขาใส่เราไม่ต้องกลัวเว้ย
เร็วเดี๋ยวมันหายเร็ว
ไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องกลัวมันวิ่งใส่
เออ
ไม่ต้องกลัวมันวิ่งใส่ไปเลย ไป วิ่งบวกแม่งเลย ไม่ต้องกลัวมันวิ่งเข้าหา
เร็วเดี๋ยวมันหาย
เฮ้ยเดี๋ยว
มันหายไปไหนวะเฮ้ยเสียงมอ
เมื่อกี้มันอยู่แค่ตรงนี้เอง
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่มอไซค์นี่หว่าเสียงเครื่องบิน
เฮ้ยทางตัน ทางตัน แล้ว
แล้วไฟมาไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ในป่า
ไม่ต้องกลัวมันวิ่งไม่ต้องกลัวมันใส่ฮะไปเข้าไปหามันเลย
ไป
คนก็คือคนเว้ย
มาทุกคนก็แชร์หน่อยถ้าใครเห็นแล้วแชร์เลยนะ
คนก็คือคนกูไม่เชื่อว่าเป็นผี
เฮ้ยมึงเชื่อมันก็ดีนะเว้ย
ทุกคนฝากช่วยแชร์หน่อยนะครับผมตอนนี้สี่ร้อยกว่าท่านห้าร้อยกว่าท่าน ขอนะห้าร้อยกว่าท่านได้ไหม
อ้าวเฮียอะไรเนี่ย
กูเหนื่อยไงทาง YouTube นะครับผมถ้ามารับชมย้อนหลังแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะ
นี่มันอยู่ที่นี่นี่แค่ต้นไม้นี่เมื่อกี้ เนี่ยต้นไม้นี้เมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เสียงคนร้องใช่ปะ
อืม
ใช่ เสียง
เสียง
เออใช่
แบบเนี้ย
เป็นคนร้องเสียงเป็นคนร้อง
ใช่ใช่เสียงผู้หญิงอะ
เฮ้ยข้างล่างเป็นทางตันแล้วบัส
นี่เมื่อกี้มันอยู่หลังต้นไม้นี้เลยนี่ต้นไม้นี้
ก็เนี่ยมันไม่มีแล้วอ่ะ ป่าหมดเลยเฮีย
เฮ้ย
อะไร
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเฮียมันวิ่ง
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มันวิ่งมา
อุ้ย อุ้ยมันเข้ามาอุ้ยอุ้ยมันเข้ามาเร็วไอ้เหี้ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
มันเข้ามาที่บอกมึงดูข้างหลังให้กูหน่อยดิ
อย่าวิ่งดิ
เดี๋ยวจะจะจะสติสติสติ ทุกคนแชร์ไปทุกคนทุกคนแชร์ไป
มึงไอ้สัตว์ มันอยู่หลังต้นไม้
อุ้ยขนลุกมาก
เฮ้ย
ไปหนึ่งก่อนตั้งตีก่อนตั้งตีก่อน
เมื่อกี้เห็นป่ะ หลังหลังหลังต้นไม้อ่ะ
ใช่ที่เนี่ยต้นไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ย
ไอ้เชี่ยแม่งแม่งแม่งวุบออกมาเลยอ่ะ แม่งวุบออกมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
แม่งวุบออกมาเลยอ่ะ
มึงอะวิ่ง
ห้าร้อยกว่าท่านตรงนี้ทุกคนขอเจ็ดร้อยได้ไหมทุกคน
แชร์หน่อยแชร์หน่อย
แชร์หน่อย ขอเจ็ดร้อย เดี๋ยวเจ็ดร้อยผมเข้าไปดูเลยว่าในป่านั้นแม่งเป็นไร
อ่ะแชร์เลยแชร์เลยด่วนๆเลยอย่าด่วนเลย อย่าลืมนะที่ลิงก์ปักหมุดด้วยนะครับฝาก add ไลน์เพื่อนเพื่อนที่ใจดีนะ วันนี้เราแจกนะครับ
อุ้ยอุ้ยปัดปัด
ใช่ใช่ไหม
ใครอะ
เฮ้ยมันเป็นหน้าแดงๆอ่ะ
เจ๊
แป๊บนึงนะ
ไอ้เจลองซูมไปดิมันเป็นหน้าแดงๆอ่ะ
เจ๊
นี่นี่เฮ้ยเหมือนเหมือนจะเห็นหน้าว่ะ
เออ
แต่
ใช่ป่ะ
มันมันมันเหมือนหน้าแดงๆอ่ะเมื่อกี้ใน
หายไปแล้ว
เนี่ยเฮียอยู่แค่ต้นไม้
ตาผมเห็นเลยอ่ะ
แต่หายไปแล้ว
เนี้ย อยู่แค่ต้นไม้เนี้ยเออ
หายไปแล้วไอ้เหี้ย เมื่อกี้เป็นเหมือนหน้าแล้วไอ้กูซูมแบบสุดเลยใช่
ใช่ไหม เออเพราะเมื่อกี้กูเห็นเหมือนหน้าเลยหน้าแดงๆอ่ะ
เออ
เฮ้ยอันนี้อุ้ยเงาเงาคนเหรอล่างเบลอเลย
อะไร ไม่รู้ไอ้สัตว์
เนี่ยล่างเบลอเลย
เฮ้ย ใครวะ
ไอ้เจ๊ใครจะมาอยู่ในนี้
กูก็ไม่รู้กูไม่ใช่คนแถวนี้
กูกูก็ไม่รู้ แต่ที่กูรู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คน
กี่คนแล้วตอนเนี้ย
จะหกร้อยได้แล้วตอนนี้
หรอก
มันนี่นี่นี่มันหลังต้นไม้
กระสือไหมครับผมว่าไม่น่าใช่อะพี่
แชร์หน่อยได้ไหมอยากเข้าไปดู อยากเข้าไปดูอ่ะแชร์หน่อยได้ไหม
อ๋อนี่ไงเสาทู
เอา ทูเฮียแล้วขยับไปขยับมากันมึงดูดิ
เออพายุแรงเปล่า
เออพายุแรงเว้ยอุ้ย
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
พายุเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยมันพุบออกมาอีกแล้ว
อย่าวิ่งเฮียอย่าวิ่ง
เฮ้ยมันมันพุบมาอีกแล้วมันพุบแป๊บนึง
แรปเปอร์เฮียอะไรดิอย่ามึง
ทำไมแรปเปอร์ไม่มีตีนไม่วิ่งไงเฮีย
เออ
ทำไมกูเป็นแรปเปอร์วิ่งไม่ได้ไงสัตว์
แล้วแล้ว
รู้
แล้วเพื่อนก็กลัวผีเป็นเนาะ
แล้วเมื่อกี้มึงบอกจะเข้าไปดูอะ
กูต่อยพ่อมึงเสร็จแต่กูวิ่งได้
ไปดูหลังต้นไม้นี่ก่อนกี่คนแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้จะหกร้อยแล้วทุกคนแชร์มาหน่อยแชร์มาหน่อย
แชร์หน่อยแชร์หน่อยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเข้าไปดูเลย
ไฟแดงว่าวับอาบอบนวดแน่เลยเฮีย
ฮะ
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 ไอ้ใครมันตั้งด่านอย่างนี้เปล่า
พ่อมึงมั้งไม่ใช่
ไป
ตั้งหนังก็ไม่กลัวหรอกพ่ออยู่สภ
สอนอ
สภก็สอน ก็เหมือนกันอะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงสวดมนต์ทำไมอ่ะ
อะไรใครสวดอะไรกูไม่ได้สวดกูไม่ได้กลัวอะไรนั่นน่ะ
โอ้ โหเมื่อกี้บอกไม่กลัว
เนี่ยหลังต้นไม้นี่ต้องไปดูก่อนเคลียร์เลยฝากทุกคน
เนี่ยเนี่ยกูได้ยินเลยมึงสวดมนต์
แชร์หน่อย
อะไรกูหายใจกูเหนื่อยกูเหนื่อยเข้าใจป่ะกูเหนื่อย
มึงสวดมนต์ โอ้โห มึงหายใจเป็นคำคำบทสวดเลยนะ
มึงหูมึงดีเกิน
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไร
อ๋อหิ่งห้อย
โอ้ยพันชัด
โอ้โหตกใจหมด
นี่มันอยู่แค่หลังต้นไม้นี่เองไอ้เจ๊ ที่มันฝัง
อะไร
สวดมนต์
อะไรอีกแล้ว
อะไร
ไอ้สัตว์เฮ้ย
เดี๋ยว ตัวเสือกูด้วย
ถือไม้หนามไว้ไม้หนามไม้หนามมีป่ะไม้หนาม
ไม้หนามเหรอ
หญ้าหนามได้ไหมพี่
นี่เป็นต้นกระถินน่ะ แถวนี้
ทุกคนฝากช่วยแชร์ไปหน่อยทุกคน
เฮ้ย
เนี่ยเที่ยไปไม่ได้แล้วว่ะ
เฮ้ยทางมันตันมันไปไม่ได้แล้ว
เออ
เออ
เฮ้ยบัส
แต่เมื่อกี้มันเข้ามา
เฮ้ยทางมันแปลกอ่ะ
จริง
เฮ้ยกูไม่คุ้นเลยวะ
เฮ้ยจริง
ไอ้ไม่คุ้นเลยพี่
ทุกคน
สติมันต้องตรงไป
ไม่คุ้นเลยแถวทำไม
เฮ้ย
อะไร
ไม่คุ้นแถวนี้เลยวะ
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ไอสัตว์
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อยู่เฉยอยู่เฉย
ก้อนหินก้อนหิน
อยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย แม่งหาหินไหม
หยิบเทียอะไรมาก็ได้เร็วๆดิ
หาหินมามาเอ๊ะ
เร็วๆดิ
หาหินมามาไม่อยู่ที่เดิมไม่อยู่ที่เดิม
ปักแม่งเลยพี่ เออปลามุมแรงอ่ะ
ตีมา
เมื่อเมื่อกี้เหมือนเสียงขู่เลยนะใช่ปะ
ใช่เสียงลมปะวะ ไม่ไม่น่าใช่หรอกมั้ยบัสมึงความหมายนี่
ไปไหนแล้ววะ
กูว่าอยู่ที่เดิม กูว่าอยู่ที่เดิมปลาเข้าไปไหน เงียบๆนะเงียบๆแล้วกูจะฟังเสียงมัน ว่าเป็นคนหรือเปล่า
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นหน้าแดงๆเลยเป็นหน้าแดงๆเลยเฮ้ยเป็นหน้าแดงๆเลย
ไอ้สัตว์เฮ้ย แดงโอ้ย
เจเราด้วยเจเราด้วย
เหี้ย
เจเราด้วย
มึงให้ไปปาเหี้ย
เฮ้ยมันวิ่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอสัตว์อยู่หลังต้นไม้เสียงขู่มันใช่
ใช่เหลือก้อนนึง
โอ้
สิงโตปะวะ
สิงโตเหี้ยอะไรล่ะ
สิง
ถึงตรงเรืองแสงได้ยังไงอะ
สิง สิงโตค่าไฟจักรยานไง ทำไมจักรยานจักร
จักรยานอีมึงโลกหมดแล้วเนี่ย
จระเข้ยังอยู่บนจักรยานได้เลย
ไอ้สัตว์โยนก้อนนี้ไปได้
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ไอ้เจ้าโคตรเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเป็นหน้า
กูเห็นเป็นหน้าอ่ะอันนี้กูเห็นเป็นหน้า
กูเห็นมันเห็นเป็นหน้า
ใช่กูเห็นไหมนะ
จริงๆ
มันขู่ใช่ไหมหกร้อยวัตต์อะ
ไกลไหมไอ้สัตว์กู
ไอ้บ้านมึงโอเคไหมเนี่ย
โอเค
เฮ้ยพี่บัสพี่บัสไม่โอเคแล้ว
เหี้ยอะไร
กูเห็นแล้วอุ้ย
ทุกคนเห็นใช่ปะ ทุกคนเห็นใช่ปะ
อุ้ยพี่บัสพี่บัส
ทุกคนเห็นใช่ปะ ไอ้แบงค์เห็นเหมือนกูใช่ปะ
เออเห็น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 
แป๊บนึง บ้าโอเคใช่ป่ะเป็นไรไหม
เออ
ถ้าเขาตายแม่งกลับเลยกูรู้แล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาต้อง
บัสบัสไปอยู่กับไปไล่บัสก่อน
อะไร
มึงก็ไปกับกูดิ
ไปอยู่ ไอ้เหี้ยมันใช้อยู่หลัง
ไปอยู่ข้างหลังอะพี่
ไอ้สัตว์เฮ้ย
เข้าไปใกล้ๆได้ไหม
เออไปดูดิ
จริง
เออ
เข้าไปใกล้แล้ว แล้วเราไปอยู่ตรงต้นไม้เลย
ดูตายบัสดิไม่ไหวเลย
เออ
อ่ะ
เอาดิ
เออ
เอาดิ เอาดิ
มึงมึงมึงสวดมนต์เลย กูไม่ทักอ่ะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอย่าทักกูนะ
เออไม่ทักไม่ทักไม่
อิติสุขโตระพุทโธนิมุตตายะปะตุปิ ภูมิเทวาปะเข้ามาอย่าทัก
มาดิมาดิมึงมาเลยมา
เออไม่ทักหรอก
เออมึงเก็บใจเย็นดิยังกูสวดอยู่
ไอ้สัตว์มาเลย มาเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาไอ้สัตว์มามา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาดิ
อิติ เฮ้ยไอ้บัสบัส จับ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 
พี่บัส
จับจับ
พี่บัส
จับ จับจับได้ปะ ไปไหนวะ เฮ้ยบัสเอามาก่อนไปเอาไอ้บัสเอามาก่อน มันลบ ไปบัสเอามาก่อน
พี่บ้าน
เฮ้ยใจบัสเอามาก่อน
เห็นไหมป่ะ
อุ้ย ไอ้แบงค์แบงค์ไล่บัสออกมา
พี่บ้านออกมาก่อนเร็ว ออกมาก่อนออกมาก่อนเออกูจับอยู่
ไล่บัสออกมา ไล่บัสออกมา
พี่บ้านออกมาก่อนเร็ว เฮ้ยเลือดไอ้พี่บ้านเร็ว
เฮ้ยไกลด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยตัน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 ตะนกดูไลฟ์อยู่ป่ะตะนกดูไลฟ์อยู่ป่ะ
เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
ตะนกตะนกดูไลฟ์อยู่เข้าเข้ามาหน่อยดิ บัสโอเคเปล่า
ไม่มี พี่บ้านเป็นไรเปล่า
ที่ตัวกูชา
ไอ้เจมึงไปดูพี่บัสดิ
เนี่ยเนี่ยไปดูกูสวดมนต์อยู่
พี่บัสไหวไหม
เขาเรียกว่าเรื่องตัวชาเลยว่ะเกี้ย
ไปเอามาเอามาแป๊บนึงเอา
เออ เออไปออกไปหายใจข้างนอกไหมเออหายใจตรงนี้ไม่ได้หรอก
เอาเอาจากตรงนี้ก่อน แป๊บนึงผมขอเอาทีมงานออกก่อน
เออไปไปไป หายใจตรงนี้หายใจไม่ออก
เฮียตัวชาเลยว่ะไอ้เหี้ยวิ่งเข้าไป เมื่อกี้เหมือนกูวิ่งเข้าไปหาดวงดวงไฟกันอะ
เออเออไปไปไป
แล้วตัวกูชาเลยอะ
ตรงทางเลยเหรอ มันมันมันรูปร่างเป็นยังไงพี่
ไม่มันเป็นดวงไฟเลยมันกูวิ่งเข้าไปหาปุ๊บแล้วแม่งชุบเข้ามาเลยสัตว์
เออ หน้ามันดิ เหี้ย
เฮ้ยกูว่าไม่ดีดีป่ะ
แบงค์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ๋อพี่บัสเดินไปก่อนนะ
นะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ เฮ้ยมึงจะไปไป ไปบ้านนั่งก่อนเปล่า
เออเจ๊ถึง
นั่งก่อนเปล่า
กูถึงกล้องให้ป่ะ โอ้โห
ตานกตานกดูไลฟ์อยู่ตานกเข้ามาดิ ไอ้เหี้ยลึกด้วยไกลด้วย
หายใจลึกๆหายใจลึก
บัส โอเคไหมนั่งสูดหายใจก่อน
โอเค เออนะโมตัสสะเออมาต้องมนต์ด้วย
ไอ้เหี้ยตามันแดงมันไม่ใช่มันอะ
อืมพี่บัสเป็นไรปะเนี่ย
เหี้ยตามันโคตรน่ากลัวเลยอุ้ยเหี้ยยุง
ตาแดงไม่ว่าตาแข็งด้วย พี่บัสโอเคปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยบัส
บัสโอเคปะเนี่ย
บัส
โอเคโอเคไหม
บัส เฮ้ยมึงพัดลมให้มันหน่อย
โอเคเปล่า
เห็นไหม
โอเคบอกโอเคไม่โอเคบอกไม่โอเคเลย
หกร้อยกว่าท่านตรงนี้ช่วยแชร์หน่อยทุกคน
จะได้รู้
ผมก็ยังไม่รู้นะว่าข้างในมันคืออะไรอ่ะ
มันจะได้จะได้รู้ไงพี่โอเคป่ะพี่เป็นไรเนี่ย
แต่ตอนเนี้ยผมผมผมห่วงทีมงานแป๊บนึงเพราะมัน ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะผมคงไม่ต้องพูดอะไรอ่ะ
คืออะไรวะไอเจ คืออะไรวะห้าห้า
แทงหัวเลย
ไม่ใช่ไม่เขามือสั่น
บัส
เป็นไร
มึงกับมึงเถอะบัสออกมาอีกหน่อยดีกว่าปะให้มันให้มันพ้นจากตรงนี้หน่อยนึงปะ
เออ เออปะ
ปะปะ
เออรู้ไหวปะมา รู้ไหวปะอึ๊บ
ไป
เอา
ค่อยๆเดินออกไปไปด้วยกันมึงโอเคไหมเนี่ย บอกกูดิ
ไปไปไป ข้างในแม่งขนาดโล่งๆแม่งยังรู้สึกอึดอัดเลยอ่ะ
เออนี่เดี๋ยว ตะนกตะนกรีบเข้ามาหน่อยตะนก
เออตะนกดูไลฟ์อยู่รีบเข้ามาหน่อยตะนก มันไม่ดีแล้วว่ะ
ตอนนี้รู้สึกไงมั่งบัสโอเคไหม
เฮียเมื่อกี้มันชาเฮียตัวแม่งชาเลย
นั่งก่อนนั่งก่อน
เฮียโคตรไกลเลย
บัสอะไรเนี่ย โอ้ยโคตร
ตาตาต้องดูตามันเลย
โคตรไกลเลย
ตามันไม่ใช่เนี่ยมันไม่ใช่มันแล้วอ่ะดูดิ
บัส
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยเหมือนคนไม่มีลูกตา
เฮ้ยตาแดงเหรอ ตาแดงก่ำเลย
ปกติ
ปกติใช่ไหม สุวิชา
เออ
ไม่ไม่รู้สึกไม่ดีเลย
โอเคไหม
อืม
เหมือนไม่ใช่อ่ะ
ก็มึงพาไปออกแม่งไกลกันนี่เหมือนไหม
ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ย
ก็ดี
ลุยต่อแล้วที่สี่คนแล้วเนี่ย
ไปไปไป
กูว่าเราเอามานี่กันดีกว่ากูเป็นห่วง
ไปไม่มึงไม่ไหวแล้วไปออกก่อนดีกว่า ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ถ้าถ้าเราไม่พร้อมอ่ะเรา
ตั้งหลักก่อน
เออเราเอาตัวเราให้พร้อมเออ
ไหวอยู่
ไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
ไปนี่เชื่อกูดีกว่า เพราะว่าถ้ามันฝืนอ่ะมึงเชื่อกูดิมันทุกอย่างมันแย่ลงเลยเพื่อน
เมื่อกี้คุณเรียนไรมันมีมันมันไปไม่ได้ทางมันตันป่ะ
ใช่ผมทุกครั้งอ่ะไม่เคยเจอทางแบบนี้เลยผมงงทั้งทางที่เรามาทางเดิมสาบานให้ตายเลยให้ตายหาเลยว่าผมมาทางเดิม
สมมติว่า สมมติว่าถ้าเราเดินไปทีแล้วทางมันไม่มีอย่างนั้นวะแม่งแสดงว่าทางแม่ง
ปู่มาไม่รู้เหมือนกันเจม
ทางปิดแน่เลยทางว่ามันตอนเนี้ย
อ๋ออ่ะเอ้ยมาบัตเธอมาก่อน
ไปไปออกมาตั้งหลักกัน
ไปถอยมาก่อน ทุกคนผมขอเป็นกำลังใจทุกคนกดแชร์ให้บัสหน่อยนะทุกคน
ไปตามแดงก่ำเลยอะ
เออ ก็ตอนแรกเห็นตามันแปลกแล้วแล้วไอ้เหี้ยคำพูดตาของขวางแม่งแปลกๆกูมีประสบการณ์แล้วไงกูแบบเอ้ยไอ้เหี้ยออกดีกว่า ถ้าฝืนไปอะแย่ เพราะฉะนั้นกูรู้กูรู้ limit ตัวเองอยู่
รอด้วยดิเหี้ย
รอเจรอด้วยดินะ
เฮ้ย แบงค์
เอ้า
แบงค์
แบงค์เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แบงค์
ไอ้แบงค์แบงค์ไอ้แบงค์แบงค์
แบงค์
แบงค์แบงค์
แบงค์
แบงค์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 
แบงค์ แบงค์
แบงค์ใจเย็นแบงค์
สติดิเฮ้ย
แบงค์แบงค์
เฮ้ย
เป็นอะไร
เจเจเจดูดิ
ไป
แบงค์
แบงค์
เป็นไรอ่ะ
แบงค์คางนี้แบงค์คางไปนี้ข้างหลัง
แบงค์
กู
แบงค์
ไปออก
คางไปนี้คางไปนี้
อะไรเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยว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 
ไป บัส ไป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 
กูจำให้ได้ว่ากูอ่ะ แค่วิ่งเข้าไปตรงนั้นแล้วพอกูเอาขว้างมันอ่ะ แล้วไฟมันฟึบ มาเลย
พวกอวิชามันไม่อันตราย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟแดงมาไอ้สัตว์
อะไร
ไอ้เหี้ยมันแวบผ่านหลังกูมาเมื่อกี้
ออกออก
ใจเย็นๆ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกล้องเห็นไม่ทันไอ้สัตว์
ออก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  ออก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 
ใจเย็น
ไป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 
โอเคนะกูบอกแล้วเลยแบงค์ไอ้แบงค์อยู่ดีเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเดินทางเดินอยู่นี้
ไปไปเจไปค่อยออกมาไป
เจ เจ
เจ
เจมานี่
เฮ้ย
เจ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 
นกนกมาดูเจดิ
เจ
นกนกตามเจดิ
เจ เจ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 มาเราทางนี้เรากลับทางนี้เรากลับทางนี้ กลับทางนี้กลับทางนี้มามาถึงกล้องกันมา
เฮ้ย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 
เอากล้องมาเฮ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยให้มาดูเจก่อนดิ
ไม่ออกแปลกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นอะไร
โอ้ยเหนื่อยหางไกลด้วย
พอกูว่าเอาเหอะ
ไปไป ไปไปรวมกลุ่มกันไปรวมกลุ่มกันไป
มึงรู้สึกใช่ป่ะ มึงรู้สึกเหมือนกูใช่ป่ะเจ
เฮ้ยรวมเกาะกลุ่มกันไว้ ใจเย็นนะเว้ยใจเย็นนะเว้ย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
มันไม่ใช่อะไรกันหมดเลยงงหมดแล้วเนี่ย
สติมาแล้วทุกคนแล้วใช่ไหม
เออผมมีสติแล้ว อะไร
ไม่มีอะไรเจไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ลงไม้แล้วออกเลย
ไม่มีอะไร
ไม่อยากอยู่ตรงนี้นาน
ไปงั้น
ขอบคุณสบาย
ก็อยากเล่ามากเลยว่ะ
เดี๋ยวไปเล่าพรุ่งนี้เอาออกจากตรงนี้ก่อน
เอาไป
ไปขอบคุณผู้ใหญ่ครับ
เดี๋ยวกูเดินไปรถก่อนนะ
เออไป ไป